ปิดท้ายเบรกนี้อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อทางโหราศาสตร์แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
ค่ะ
สืบเนื่องจากคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เปิดเผยว่าจะมีการจัดพิธีสวดนพเคราะห์รับส่งพระราหูย้ายราศี คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เพิ่งทราบจากทางสมเด็จธงชัย ในสัปดาห์นี้ครับ พระราหูเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงจะมีการย้ายราศีครับซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อดวงเมืองและประชาชน สมเด็จธงชัยบอกว่า คือเนื่องจากพระราหูจะย้ายจากราศีเมถุนเข้าราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายนตอนตี 2:51 นาที และจะสถิตอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมปี 65 เลยนั่นก็คือประมาณ 1 ปีครึ่ง 1 ปีครึ่งที่พระราหูย้ายจากราศีเมถุนไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภ การย้ายของพระราหูจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่ง สมเด็จธงชัยบอกว่านี่คือเรื่องใหญ่และมีความสำคัญทางโหราศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะพระราหูเนี่ยหมายถึงเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวที่ให้ทั้งคุณและโทษ ที่สำคัญเท่านั้นไม่พอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยคือการย้ายของพระราหูย้ายราศีนะฮะ1 ปีครึ่ง ประจวบเหมาะกับ มันอยู่ในช่วงของการโคจรการเคลื่อนตัวของดาวมฤตยูครับ ดาวมฤตยูเนี่ยเคลื่อนจากราศีมีนเข้าราศีเมษ เป็นราศีของดวงเมืองไทย ซึ่งทับดวงเมือง พูดง่ายๆ การเคลื่อนตัวของดาวมฤตยูเนี่ยจากราศีมีนไปราศีเมษเนี่ยเคลื่อนในวงรอบเนี่ยเคลื่อนตั้งแต่ 6 มีนา 59 มาแล้วนะครับตอนตี 5:23 นาทีแล้วก็สถิตอยู่ในราศีเมษเนี่ยจะไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 65 ซึ่งมันคือการเคลื่อนตัวของดาวมฤตยู บอกอะไรบอกอย่างนี้ฮะ พระราหูย้ายราศีเข้าอยู่ในการเคลื่อนตัวของดาวมฤตยูเลยคือเวลามันคาบเกี่ยวกัน ส่งผลอะไร สมเด็จธงชัยบอกว่า ถือว่าสำคัญมาก ดาวมฤตยูได้ชื่อว่าเป็นราชาของดวงดาว ถ้าเปรียบก็คือเป็นเทพหรือพระศิวะหรือพระอิศวร ใครจะมาขวางมาหยุดไม่ได้ มันทำให้เห็นว่านับตั้งแต่ปี 59 เป็นต้นมาก็คือถ้าดูตามเวลานะฮะตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายราศีก็คือ 6 มีนา 59 ตั้งแต่ปี 59 เป็นต้นมาบ้านเมืองของเรามีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายด้าน มาประกอบกับพอพระราหูจะย้ายราศีมาทับมาขวางดาวมฤตยูอีก มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะส่งผล ต่อทุกคนทำให้เกิดแรงกระเพื่อมกับคนในทุกราศี เกิดอะไรได้บ้าง มีทั้งดีก็ได้ทางไม่ดีก็ได้ เวลาราหูขยับตัวเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่อง ทั้งเรื่องของธรรมชาติ ฝนฟ้าและบุคคลสำคัญ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการลงทุน ประกอบกับมีดาวมฤตยูมาเสริมเข้าไปอีก เราไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนฮะ จะไปทางดีหรือจะไปทางร้าย สมเด็จธงชัยจึงบอกว่าอย่างนี้ครับ ทางวัดไตรมิตรวิทยารามเนี่ยก็เลยจัดพิธีสวดนพเคราะห์ครั้งใหญ่เลยจะสวดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรณวันที่ 10 กันยายน เพื่อให้ดาวพระเคราะห์ทั้ง 9 ดวงคุ้มครองดวงชะตาของประเทศและประชาชน ดาวราหูถือเป็นดาวใหญ่เวลาให้คุณก็ให้มาก เวลาให้โทษก็ให้มาก แล้วการย้ายครั้งนี้ยังอยู่ในเขาใช้คำนี้ฮะ ภพกระดุมพระ ภพกระดุมพระ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งมันจะคาบเกี่ยวไปหมดเลย เศรษฐกิจการเงินทรัพย์สินรายได้ผลประโยชน์ อาจจะบันดาลให้เป็นได้ทั้งเศรษฐี หรืออาจจะบันดาลให้กลายเป็นยาจกยากจนในเวลาเดียวกันก็ได้ จึงต้องสวดเสริมดาวนพเคราะห์ นอกจากนี้ ท่านสมเด็จธงชัยนะฮะยังบอกว่า ครึ่งปีหลังของปี 63 ก่อนที่ราหูจะย้าย มีดาวโคจรวิปริตหลายดวงซึ่งส่งผลกระทบ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ดี อาจจะนำประเทศไปสู่สังคมใหม่ฮะ
อืม
ไม่แน่ใจว่ายังไง แต่อันนี้มันเป็นหลักความเชื่อตามโหราศาสตร์
ใช่
ซึ่งสมเด็จธงชัยบอกว่าก็เอาทางพระพุทธศาสนาเข้าไปบวกด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือการสวดนพเคราะห์นั่นเองนะฮะ จะสวดกันวันที่ย้ายราหูเลย ราหูย้ายราศี มีเรื่องแบบนี้ อันนี้ทางโหราศาสตร์เนี่ยมันก็อาจจะต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
ผมก็อ่านอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ พระราหูย้ายราศีไปทับกับดาวมฤตยูอีก2ภาษาเลยจะดีหรือจะร้าย เดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ